<sighs> พร้อม โอเคหนึ่ง สอง สามเอาละครับวันนี้เรามาพบกับ icebarber อีกแล้วนะครับกับการจัดทำสิบวิธีห้าวิธีหรืออะไรก็ตามแต่และนี่ก็คือวิธีการฆ่าสุดโหดสุดซาดิสโคตรแบบแบบจะมีวิธีไหนกันบ้างนะมาดูกันและนี่ก็คือวิธีที่หนึ่งมัดติดกับรถแล้วหลังจากนั้นก็ยิงรถให้ระเบิดแม่งเลย
คนเที่ยว
โคตรโหดอะและนี่ก็คือวิธีที่สองครับจู่โจมไปยังแหนมตุ้มจิ๋ว เจ็บเจ็บเจ็บ ฮะ อื้ออื้อ เจ็บยิงยิงซ้ำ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 
ใครไม่ทำใจบอกว่า
ไอ้ยาผมนี่เจ็บแทนเลยครับโคตรเสียวเอาละครับต่อไปมาดูวิธีที่สามกันมัดติดกับเก้าอี้และเอาซีโฟระเบิดแม่งเลย บอกได้คำเดียวครับว่า
ลาเลตุมเปลาลาเลตุม
และวิธีที่สี่ก็คือขับรถล้างไล่ชนเลย เอาละครับและนี่ก็คือวิธีสุดท้ายและนั่นก็คือการโดนคนที่เรารักบอกว่าไม่รักอือหือวิธีนี้เจ็บดิเจ็บอะดิผมบอกเลยครับว่าวิธีที่ห้านี้เจ็บสุดๆครับก็ไม่มีอะไรครับบอกเฉยๆก็ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะครับแต่ผมว่าไม่น่าจะได้นะก็เท่าที่ผมดูก็ไม่น่าจะมีสาระอะไรเลยครับไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย